สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเช้านี้โอ้โหซีเซบ หัวไปโดนอะไรมาน่ะ นี่นะคะพ่อนิ่มก็เทนมให้น้องกินนะคะตอนเช้า เดี๋ยวก็มีข้าวมา
กินนม กินนมโฟร์โมสพุ่นนะ
<laughs> เปลี่ยนนมแต่เป็นรสจืดแทนนะคะทุกคน
แล้วก็ไปเยี่ยวเลย
มาพี่หวาย ว่าไงลูก
พี่บอยเอาถ้วยมาไป
พี่หวายเพื่อนไม่กินได้เมื่อคืนวานนี่ก็ให้น้อง ให้กินข้าวต้มเพื่อนก็ไม่กินได้พี่หวาย รายงานตัวหรือยังเนี่ย
ลืมแล้ว
หืม
ลืมแล้ว
รายงานตัวหรือยังอันนี้มีทองค่ะ อันนี้มีเงินนี่ไม่สนเลยนะนี่ อันนี้
คนเยอะกว่าเพื่อนเลย
คนเยอะอันนี้นะ นี่เยอะกว่าเพื่อนที่หนึ่ง
วันนี้อาบน้ำเด้อหมด
เอออาบน้ำให้สายๆก่อนซื้อแชมพูมา แน่แน่แน่ โตขึ้นทุกวันแล้วเนาะพ่อนี่
โถแล้ว
ไหนดูสิหมูเด้งพ่อน่ะ
ว้าว
มีโชคว้ายปากเลอะเลยขนยาว อันนี้มีชัยอันนี้เนื้อแน่นมากเลยขอดำหมดแล้วนี่ตาไปโดนดินอะไรมานี่ฮะ
ไม่ให้จับ
โอ้ยดื้อไม่ให้จับเลย
อิ่มแล้ว
หมดแล้วนี่พ่อหมดหรือยังขวดนะ
ยัง
เอาบีบใส่หน่อย นี่นะ เอฟ ซี หมดแล้วหนึ่งกล่องนะคะ เช้าเที่ยงเย็นก็สามกล่องแล้วนะพ่อ
วันละสามกล่อง
อันนี้นะแน่นเด้อนี่ดูที่พ่อนี่ไม่กินเท่าไหร่นะตัวนี้นะ คนจะชอบกินข้าว แม่สาวน้อยนี่ เดี๋ยวอาบน้ำให้เลยวันนี้ สายๆก่อนตอนนี้มันยังหนาว
หาทางละหาทางละ
อืมอันนั้นนะเบามากเลยนะพ่อนิ่ม เออคนก็เยอะ ไม่รู้อะไรติดนี่ ติดไปหมดเลย ฮันเน่ฮันเน่ ดื้อกันเลยนะนี่ดื้อมากอะไรติดหางนี่ดูสิ เอาเอาเอาขี่แล้วเอาขี่หลัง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  ขี่หลังนี่แหละเอาปากไปใส่คนนั้นคนนี้แหละนี่นี่นี่เห็นไหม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  เอาเล่นกันเล่นกันเอาไปหาพี่หวายเร็ว พี่หวายเล่นกับน้องเลยลูก ไม่ดื้อนะคะแน่ แน่ ฮันแน่ อืมเก็บเลยขวดนี่ ปาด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  ปาดไม่อิ่มอยู่คนเดียวเนาะนี่เนาะ
กินเยอะกว่าเพื่อน โอ้โหติดอ่ะ
ติดนะแล้วขนต้องสระหัวให้แล้ววันนี้นะ อ่ะพี่หวายกินไหมล่ะขยับเข้ามาแล้วให้ให้นาหวายกินหน่อย เอาพี่หวายก็จะเล็มให้น้องกินก่อนโอ้ยมันรู้ความมันนี่แซ่บบอ แซ่บบออ่ะยังจะเอาไว้ให้น้องมากินเลยหวายกินเลยเออนั่นแหละกินให้หมดซะ มันจะเสียถ้าหวายไม่กินน่ะ
นี่จับออกไว้ จับออกเด้อ จับออกเด้อ แทง
เป็น อันนี้อะไรนะ
มีโชค
มีโชคมีชัย
มีชัย
มีโชคมีชัยเออเอาไป
มีโชคมีชัย มีเงิน
เออนั่นแหละ
มีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง
เอาลงไปเอาตัวมีเงินไว้จะได้มีเงินมีทอง
<laughs>
จะได้มีเงินแล้วก็ไปซื้อทอง
อืมอ่าวิ่งไปหาพ่อหมดแล้วนะ
ต้องมีโชคก่อนเนาะถึงจะมีเงิน
อยากจะเป็นหมดเลยนี่ทั้งมีทั้งทอง มีโชคมีชัยมีโชคมีชัย อันนี้ไปหยุมพ่อหมดแล้วผู้เอาเอาขึ้นไปหมดแล้วพ่อ เอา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 
เอามา เอาสตาร์ฟไว้ให้มันโตเท่านี้เนาะ
ไม่ให้มันโตเลยเนาะถ้ามันโตมันไม่น่ารัก
เอามาถึงไม่ดื้อ แอดแอดแอด
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะปล่อยสามสาวไปกินหญ้านะคะแล้วก็จะไปขัวหอยนะคะไปกันเลยค่ะออกกำลังกายด้วยการขัวหอยนะ เอฟ ซี ป้าใช้คาดหาเห็ดเพาะเลยวะพ่อนิ่ม
แต่มันเหนียวนะ นี่เห็ดได้ลูกนึง
หึได้อยู่บ่ ไหนดูซิมันใช่หรือเปล่า
นี่
ไหนล่ะ โอ
ก็น้อยแค่นั้น้ คือบ่ใหญ่คือเสียมหา
ได้นอนนอนนี่ เอฟ ซี นี่
มันติดอันนี้นี่
โอ้ยตกแล้ว
ใช่ละ
ตกลงตรงนี้แหละ นี่ไง มันเหนียวเหรอดินมันเหนียวนี่ นี่ดี ได้ลูกหนึ่ง มันมันไม่มันไม่ไม่ไอ้นั่นเลยบ่มันไม่ไม่โดนขาดแก๊กๆเลยบ่
มันมีมันก็
โอ้ โอ้ถ้ามันมีมันก็โดนเนาะ เขาขัวกันจะหมดแล้วนี่ นี่นะคะสามสาวก็ มันเจอแล้วบ่ เออถ้ามันดังแก๊กแล้วใช่เลยแล้วนะ
หอยนั่น
แน่ โอ้ย ก็เอาเสียมขัวอยู่ นี่ เอฟ ซี เจอแล้วนี่ได้แล้วนะคะนี่นี่อีกหน่วยนะคะนี่ นู่นสามสาวก็ไปกินหญ้าแล้วนะคะแต่เช้าเลยวันนี้ปล่อย กินหญ้าแต่เช้าเลย นี่สามสาวตกใจอย่างแรงวันนี้พ่อปล่อยแต่เช้านะพ่อ
สามโมงจะได้เก็บ
งงงง
ไปธุระ
อ้าวกินเลยลูกกินเลย
กินเด้อไปแล้วบ่
ไปแล้วกอหญ้านู่นแหละ
มันบ่ไปใส่ดอกกว้างฮะนี่
ไปไหนก็ไปเถอะกว้างป่านนี้ เดี๋ยวเราก็จะขัวกันไปเรื่อยๆนะคะนะคะถ้าเราเจอมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนี่ สะสมเรื่อยๆนะคะหาทุกวัน ในวันละสิบยี่สิบลูกก็เอาค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่ อันนี้อ้าวพี่วายมาแล้วเหรอลูก พี่วายมาแล้วพี่วายอ้ายหาวหาวแต่เช้าเลย นี่นะคะหอยนี่ หอยขัว น่าจะพอแกงนั่นแหละแต่ก็หาสะสมไว้เรื่อยๆ เอฟ ซี ได้ปล่อยสามสาวกินหญ้าด้วยนะคะ อืม อีกแล้ว อืม ได้อีกแล้วค่ะ อืม เห็นสี่ห้าหมากแล้วจ้า อยู่แถวกอข้าวนี่แล้วนี่
ข้ามบ่ได้ดอกมันบ่ได้ข้าม
เพื่อนนอนหรือยังไง
ฮะ
เพื่อนทำยังไงอยู่
กินหญ้า
อืม ได้สี่ห้าหมากแล้วจ้ะพ่อ ดูพ่อนิ่มก็จะเอาคาดนะคะคาดหา
ลองเบิ่ง มันคือเห็ดเพาะนี่
หาหอย